ความนิ่งสงบจะสยบทุกเรื่องราว แม้จะถูกใส่ร้ายยังไงให้นิ่งไว้ แม้จะถูกนินทาอะไรให้ทำเฉย แม้จะถูกเสียดสีคำใดๆให้อดทน แม้จะโดนดูถูกแค่ไหนให้อดกลั้น อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจ ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำความดี ทำหน้าที่ ทำงานของเราไป แล้วความสุขและความเจริญย่อมเกิดขึ้นแก่ชีวิตเรา ไม่ใช่ชีวิตเขา ส่วนเขา ถ้าหากยังมีพฤติกรรมที่ไม่ดีอย่างนี้อยู่ สักวันหนึ่ง เดี๋ยวตัวเขาก็จะแพ้ภัยตัวเขาเอง